สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายน หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนาเรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลนะคะ ราศีตุลเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกาธาตุลมแม่ธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณตุลนะคะ คุณตุลกับคนที่มีประเด็นเป็นปัญหานะ ก่อนชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องด้วยนะคะ คุณตุลตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูคุณหน่อยนะ สองดาบ หกดาบค่ะ สิบไม้ เจ็ดดาบ แล้วก็ Page of Swords เรื่องราวคนรัก คนรัก คนรักของคุณตุลที่มีประเด็นนะ ที่มีประเด็นด้วยตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง King of Swords The World หกไม้ Page of Cups Page of Pentacles เรื่องราวของคุณในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร Queen of Swords The Hermit เก้าดาบ The Moon เจ็ดถ้วย อ่ะ คุณตุลตอนนี้คุณนะคะอยู่ในระหว่างการตัดสินใจที่จะเลือก เลือกจะเลือกข้างไหนจะทำอย่างไรจะเอายังไงดีนะคะ ประมาณนั้น จะคือมันมีความพยายามที่จะประคองเรื่องราวของกันและกัน อยากที่จะให้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันข้ามฝั่งฝันไปด้วยกัน วางแผนการเรื่องราวของการใช้ชีวิตเรื่องราวอนาคต วางโน่นนี่นั่นไว้ด้วยกันเยอะแยะมากมาย แต่พอเมื่อคุณตุลจับได้ รู้ถึงเรื่องราวของคนรักที่ทำอะไรแอบซ่อนแอบแฝง มีอะไรลับๆล่อๆจึงทำให้คุณตุลเกิดอารมณ์ที่จับได้หรือรู้หรือสงสัยแล้วรู้สึกว่ามันกึ่งรู้แล้วอะว่า เขาเป็นอะไร จึงทำให้คุณตุลมีความรู้สึกว่าฉันจะตัดสินใจเลือกแล้ว ฉันจะต้องตัดสินใจเลือกแล้ว หรือบางคนยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี สองจิตสองใจนะคะ จะไปทางนั้นหรือจะไปทางนี้จะเลือกทางไหนดีนะคะ ในในใจของคุณตุลเองนะคะ อยากอยากที่จะทำอะไรให้มันได้ดั่งใจ อยากที่จะเลือกให้มันได้ดั่งใจ แต่ด้วยความที่ว่าคุณตุลอาจจะต้องมีเหตุผลในการเลือกเหตุผลในการที่จะตัดสินใจนั้นด้วยภาระด้วยปัญหาด้วยสิ่งที่คุณตุลเจอเรื่องราวที่มันแบกรับอยู่ค่อนข้างหนัก จึงทำให้คุณตุลจะต้องเลือกที่จะตัดสินใจให้มันถูกต้องที่สุดประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรื่องราวของคนรักของคุณช่วงนี้นะคะ อาจจะถือดาบนะคะ มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจ <laughs> ในตัวเองสูงว่า ฉันตัดสินใจดีแล้วในมุมของฉันนะคะแล้วก็คิดจะทำอะไรก็เลือกดีแล้วแหละตัดสินใจดีแล้วแหละบางคนเป็นรักข้ามประเทศนะคะบางคนรักทางไกลรักอยู่คนละทิศคนละทางอยู่คนละฝั่งฝั่ง นะคะอยู่ไกลถึงต่างประเทศต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ว่ากันไป คนรักของคุณตุลนะคะอาจจะมีเรื่องราวของเจอความรักใหม่ก็ได้นะไพ่สลับกันได้นะอาจจะเป็นคุณตุลเองก็ได้นะคะฉะนั้นไพ่สลับกันได้นี่คือการอ่านไพ่โดยรวมนะคะเจอความรักใหม่รู้สึกว่าพยายามประคองแล้วก็ทำดีให้กับคนรักใหม่เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขจังเลยในมุมของเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้วฉันจะ ตกลงแต่งงานกับคนนี้แหละอะไรอย่างนี้นะคะในเรื่องราวที่ผ่านที่เป็นประเด็นในเรื่องราวของคนรักของคุณตุลประมาณนั้นนะคะเรื่องราวของคุณตุลของคุณตุลและคนรักของเขานะคะช่วงนี้ที่ผ่านมานะ ช่วงเรื่องราวที่ผ่านมาอาจจะมีการนิ่งเงียบใส่กันระยะหนึ่ง นิ่งเงียบถือดาบใส่กัน ไม่พอใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันภาษาเดียวกันแต่ฟังกันไม่รู้เรื่องนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าจะเอายังไงนะคะหันหน้าหากันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีแหละ ฝั่งของคนรักของคุณตุลนะคะก็อาจจะพยายามที่จะ นิ่งอยู่ก็ได้แล้วคนรักของคุณตุลในอดีตที่ผ่านมาก็พยายามที่จะ นิ่งต่างฝ่ายต่างนิ่งใส่กันก็ได้นะแต่พอหันหน้าเข้าหากันก็เป็นเรื่องทุกที ในเรื่องราวของคุณสองคนในที่ผ่านมาเครียดกับเรื่องราวนี้มาพอสมควรไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะตัดสินใจไม่ถูกมันมีความลังเลสงสัยเรื่องราวนี้เรื่องราวของความรักเนี้ยอยู่เป็นเนืองๆนะคะเพราะอะไรเพราะมันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาไงแต่ถ้าระหว่างคุณสองคนแค่คุณตุลกับคนรักอะถ้ามันมีประเด็นกันมันก็ไม่มีประดะมันไม่ก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีเรื่องราวของการต้องเลือกนะคะแต่พอมันมีตัวเลือกเข้ามามันก็เลยเกิดอารมณ์อยากเลือกเพราะมันได้พอมันได้มีคนเข้ามาไงจึงทำให้ต้องเลือกทีนี้ถ้าถ้าจะเลือกเนี่ยมันจะต้องเลือกให้ดีเพราะปัญหาของคุณสองคนมันอาจจะมีเรื่องราวของการทำอะไรร่วมกันมาแล้วก็ได้นะคะมีการวางแผนโน่นนี่นั่นกันมาแล้วก็ได้จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรนะคะใจเย็นๆเนาะตัดสินใจให้ดีนะคะเพราะการตัดสินใจในครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของการพลิกชีวิตทั้งชีวิตของคุณเลยก็ได้นะอ่ะทีนี้ ขอดูซิว่า คุณตุลนะคะถ้าคุณพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไรพูดได้บอกได้จะบอกคนรักที่มีประเด็นว่าอย่างไร Nine of Pentacles The Fool Queen of Pentacles ห้าเหรียญแล้วก็เจ็ดดาบเอ้ยเจ็ดไม้ค่ะขอโทษที ด้วยความที่คุณตุลบอกว่า ถ้าพูดได้บอกได้จะบอกว่าเอาจริงนะเรื่องที่ผ่านมา มันเหนื่อยมากๆเลยรู้ไหม ฉันก็พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะให้มันประคองอยู่ได้ในเรื่องราวของครอบครัว หรือเรื่องราวของความรักของเราสองคนที่พยายามที่จะประคอง เธออยากจะเป็นอิสระ หรือเธออยากจะมีไปไหนมาไหน เธออยากทำอะไรฉันก็ไม่ห้าม ฉันก็ปล่อยถึงแม้ฉันจะรู้สึกน้อยใจกับเรื่องราวที่เธอทำแต่ฉันก็ปล่อยให้เธอเป็นอิสระในมุมของเธอ ฉันอาจจะต้องให้เธอทำในสิ่งที่เธอต้องการที่สุด ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องให้เธอไปหรือปล่อยเธอไปเนี่ยฉันอาจจะ เจ็บใจเสียใจน้อยใจ เจ็บปวด แต่ฉันก็เลือกที่จะให้เธอมีความสุขในมุมของเธอ แค่เธอต้องการ นะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆฉันก็ยังอยากได้เธอยังอยากให้เธอ มาอยู่ในมุมนี้ด้วยกัน ยังอยากที่จะให้เดินนะคะ ไปด้วยกันในวันข้างหน้าด้วยกันนั่นแหละนะคะ ไม่อยากปล่อยหรอก แต่ถ้าเธอต้องการจะไปจริงๆ ตุลก็อาจจะต้องปล่อยมือนะคะ ถ้าหากคนรักจะไปจริงๆ ไม่ว่ากันนะคะ แต่ก็อยากบอกว่าเสียใจนะ เสียใจมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ไปนั่นแหละนะคะ อ่าทีนี้ขอดูคนรักคนรักคนรัก คนรักของคุณตุล ขอดูสิ ตอบได้พูดได้จะว่า judgment เอ่อ Nine of Cups The Star ห้าอ่าเก้าไม้และแปดถ้วย คนรักของคุณตุลบอกว่า เอ่อฉันก็พยายามทำดีที่สุดในมุมที่ฉันทำได้นะ ฉันก็พยายามที่จะดูแล พยายามที่จะ take care แต่ ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะเป็นที่เธอก็ได้ที่มีความโดดเด่น เธอดูดี หรือว่าตัวของคุณตุลเอ่อคนรักของคุณตุลเองอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นดูดีก็ได้นะนะคะไพ่สลับกันได้อย่าลืมว่าสลับกันได้ มันมีเรื่องราวของการที่ว่าเพราะความโดดเด่นนั้นจึงทำให้มันเกิดเรื่องราว เธออาจจะเหนื่อยกับเพราะความที่ว่าตัวฉันเองนะคะ อาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องทำมันเยอะแยะมากมาย แล้วก็อาจจะเป็นคนเด่นคนดังที่ทำให้คนอื่นเข้ามาหา แล้วก็มันเลยเกิดเรื่องราวตรงนั้นที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีคนเข้ามานะคะ มาทำดีกับฉันโน่นนี่นั่น จึงทำให้เธออาจจะแลดูเหนื่อยกับเรื่องราวตรงนั้น ฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เธอต้องรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ นะคะ แล้วก็ ฉันก็เห็นเธอเหนื่อยกับเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นตรงนี้มากมาย พอสมควรแหละ แต่ฉันก็พยายามที่จะพูดหรือพยายามที่จะทำอะไรให้เธอ รู้ว่าฉันก็ยัง take care เธอนะ เธอก็คือดวงใจของฉัน เธอคือความโดดเด่นที่สุดที่ฉันมี แต่ด้วยความที่ถ้าหากเธอเหนื่อยกับการที่เธอจะต้องมาอยู่กับฉันหรือดูแลฉัน ถ้าเธอเหนื่อย เธอจะไปฉันก็ไม่ว่า อาจารย์มองว่าคุณสองคนเหมือนกับเข้าใจผิดกันอะ เข้าใจผิดกันคนละมุมอะเหมือนกับคุณตุลก็มองว่าฉันก็เหนื่อยกับกับเรื่องราวตรงนั้นเหลือเกิน ถ้าเธอไม่อยากที่จะอยู่กับฉันเธอก็ไปได้นะ ทีนี้พอคนรักของคุณตุลก็มองว่าแลดูคุณตุลจะเหนื่อยกับเรื่องราวของความเป็นตัวตนของเขา ถ้าหากคุณตุลไม่ไหว ถ้าจะไปเขาก็ไม่ว่านะ ด้วยความที่คุณสองคนอาจจะเข้าใจผิดกันก็ได้นะ ในเรื่องราวอะนะคะ เข้าใจผิดในความรู้สึก คือมันมันมันเป็นอารมณ์ของความที่ว่าก็อยากอยู่ด้วยกันแหละ แต่คนสองคนเข้าใจผิดกันโดยที่ไม่จูนกันตรงๆว่ามันเหตุผลคืออะไรก็ได้นะ ฉะนั้นใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆบางคู่บางคู่บางกรณีจูนกันเวลาร้อนมันจูนกันไม่ได้มันคุยไม่รู้เรื่อง แต่ถ้ารอให้มันเย็นแล้วค่อยคุยกันอาจารย์ว่ามันน่าจะดีนะ ฉะนั้นคุณสองคนน่าจะเข้าใจผิดกันนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณตุลและคนรักหน่อยนะ อนาคตจะเป็นอย่างไร The Lover คุณสองคนยังรักกันอยู่เลยอะอาจจะมีความอะไรที่เข้าใจผิดทำอะไรด้วยความอารมณ์หุนหันพลันแล่นนะทำอะไรแบบไม่คิดอะไม่ได้พิจารณา แล้วทำลงไปแล้วมันพลาดก็ได้นะคะ คุณสองคนยังรักกันแล้วก็ยังสามารถที่จะไปประคองกันไปได้อยู่นะคะ แต่คุณสองคนห้ามไปทำอะไรด้วยความอารมณ์ เอาแต่ใจหรือตัดสินใจโดยกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้ตรอง มันก็จะทำให้เรื่องราวชีวิตของคุณสองคนอาจจะไปต่อกันไม่ได้ อาจจะต้องจบ ถ้าหากคุณสองคนใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณสองคนต้องพิจารณาใช้เหตุใช้ผลมองก่อนดูก่อน ก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะคิดที่จะทำอะไรนะคะ เพราะว่าแค่มันผิดใจกันนิดเดียวเองคำพูดผิดใจนิดเดียวมันสามารถให้ทำให้คนสองคนต้องเดินออกจากกันได้ ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องถึงขนาดต้องเดินออกจากกัน ฉะนั้นใจเย็นๆพูดคุยกันนะคะอ่าให้ความเชื่อใจเชื่อมั่นในตัวของกันและกัน คนหนึ่งอาจจะมีความโดดเด่นจึงทำให้คนเขาหาเยอะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเกิดความน้อยอกน้อยใจคิดมากคิดเยอะกับเรื่องราวตรงนั้น ฉะนั้นลองคุยกันก่อนนะคะ พิจารณาให้ดีชีวิตคู่อ่ะกว่ามันจะไปกันได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่การเลิกกันมันง่ายง่ายนะคะ ตัดบอกว่าจบเลิกเดินหนีออกจากกันสุดท้ายแล้วเป็นไง คนที่บอกเลิกเจ็บที่สุดนะคะ ประมาณนั้นนี่คือเรื่องราวของคุณทั้งคู่เนาะคุณตุลช่วงนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน เรื่องราวคร่าวๆ ประมาณนี้ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมานะคะทักหาอาจารย์ได้นะ อาจารย์มีวิธีช่วยบอกกล่าวเรื่องราวเหล่านั้น ช่วยแก้ไขสถานการณ์นั้นๆนะคะ ถ้าหากว่าต้องการให้เขากลับมา อยากให้ความรักกลับมา อยากให้รักกันเหมือนเดิม อยากให้ครอบครัวกลับเป็นเหมือนเดิมนะคะทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะ แต่ทุกคนต้องดูดวงก่อนนะ แล้วการช่วยก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่ด้วยนะคะ ว่าเราจะช่วยได้ขนาดไหนอีกเรื่องนึงนะคะ แล้วก็อาจารย์ดูดวงส่วนตัวนะคะโปรโมชั่นกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะมีเวลาดูดวงสี่สิบห้านาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลนะวันพระอาจารย์หยุดดูดวงนะคะดูทุกวันยกเว้นวันพระส่วนกลางคืนไปตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะค่าครูห้าเก้าเก้าใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้นะคะ อ่า ให้แอดไลน์มาที่เบอร์โทรไลน์นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ถ้าใครฟังคลิปวิดีโอแล้วรู้สึกว่ามันตรงนะคะถ้าไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นใหญ่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างที่อาจารย์อ่านบอกกล่าวแต่ถ้าหากว่าคนไหนแลดูว่าเรื่องนั้นมันใหญ่โตถึงขนาดจะต้องเลิกลาอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็วด่วนแล้วก็อย่าเอาไพ่นี้ไปเป็นการตัดสินใจนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของดวงโดยรวมให้ดูดวงส่วนตัวก่อนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วฝากขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องขอบคุณมากๆจากใจเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ